เยอะจังเลยค่ะ
ขอหวยคุณนะสิฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่ นี่เลยครับ ตอนนี้โอ้โหแฟนคลับของใครอ่ะชื่ออะไรฮะ ทองเหรอฮะ
ไม่ใช่มาดอใครนะคะ
กุญแจ
แจ
ซอน
ซอน
Gunjaesal เป็นใครอ่ะ
อันนี้กุญแจกุญแจมือไปก่อนได้ไหมคะ
อ่ะเจอแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ขอขอนิดเดียวเลยนะครับผมเพราะว่าทางด้านของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนี่นะครับผมครบรอบ หกสิบห้าปีนะครับพี่โปรโมชั่นอะไร
หกสิบห้าปีโอ้โหยาวนาน โอ้โห ก่อนอื่นเลยค่ะ หกสิบห้า ปีเราแจกทองค่ะ
ครับผม
แจกกันทุกสัปดาห์เลยนะคะ สัปดาห์ละ หกสิบห้า รางวัล
ใช่แล้วนะครับ
รางวัลละหนึ่งสลึง
แน่นอนเก้าสัปดาห์ติดเลยนะครับผมแล้วก็สัปดาห์สุดท้ายนะครับรับไปเลยนะครับทองคำแท่งหนักหกสิบห้าบาทเอาไปเลย
ใช่แล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในบูธของเราก็ยังมีดอกเบี้ยอัตราพิเศษ นั่นคือ
ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในงานนี้เท่านั้นค่ะ
แน่นอนที่สุดนะครับบัตรเครดิตหรือว่าทางด้านของสินเชื่อก็มาด้วยนะครับผมอัตราดอกเบี้ยเนี่ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผมแถมยังยังมีทางด้านของ debit card นะครับแฟนแมนยูแฟน
ใช่แล้วค่ะ
เอ เอฟ นะครับผมมาติดตามกันได้
ยังไม่หมดค่ะ ในบูธของเราค่ะ เพียงแค่สมัครนะคะ ก็ plus one get more ไปเลยค่ะ ยิ่งสมัครมากนะคะ ยิ่งมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลมากมาย โดยการสะสมคูปองมาแลกของรางวัลกับเราได้เลยนะคะ
ครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับนอกจากที่เราจะมี plus one get more แล้วนะครับตอนนี้เรามีโอ้โหเสียงเพราะเพราะแล้วก็น้องเขาก็พร้อมแล้วโอ้ไม่ใช่น้องสิเพื่อนเราก็พร้อมแล้ว
สวยด้วย แหม ไม่อยากจะแก่กว่าเลยว่างั้น โอเคพร้อมหรือยังคะ
เพื่อนพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้ว
โอ้เสียงอะไม่ได้ดังเลยอะ
เอาใหม่ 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 เอาใหม่
เสียงไม่ดังเลย
ต้องเสียงดังๆไม่งั้นคุณจะซอนไม่ออกมานะคะ
เออ พร้อมยังเอ่ย
โอเคค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะเสียงปรบมือต้อนรับ Gunjaesal ค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่รู้ว่าอะไรฟ้านั้นดูเปลี่ยนไปคนไม่เคยเป็นรู้หัวใจมันเปลี่ยนไปแล้วจริงๆมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆที่เขาเรียกว่าคนกำลังตกหลุมรัก ยิ้มในทุกเวลาเพียงเพื่อนว่าฉันบ้าคิดถึงเธอขึ้นมาก็อยากจะบินไปหาเธอ รถติดก็ต้องเจอ จะทำทุกทางเพื่อไปพบเธอถึงแม้จะนาน ไม่สนใจฉันจะพูดออกไปพูดดังๆทะลุถึงหัวใจ ของเธอนั้น รักเธอ รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันคิดอย่างไร รักเธอ ต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆยิ่งฉันคิดฉันเลยยิ่งแน่ใจ เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป คิดถึงเธอตลอดวันทุกๆเช้าตอนใกล้ค่ำฉันจะตื่นมาหาวิธีร้อยพันบอกรักเธอ ว่าฉันรักเธอ ให้เธอคนเดียวไม่เคยใจใคร ถึงแม้เธอนั้น ไม่สนใจฉันจะพูดออกไปพูดดังๆจะรู้ถึงหัวใจ ของเธอนั้นรักเธอ รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันคิดอย่างไร รักเธอใช่ไหมนะคะอ้าวต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆยิ่งฉันคิดฉันเลยยิ่งแน่ใจเพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป ถึงแม้เธอนั้นไม่สนใจฉันจะพูดออกไปพูดดังๆจะรู้ถึงหัวใจ ของเธอนั้นเอ้า รักเธอ ไม่ไง รักเธอแล้วต้องพูดไป ความลับข้างในของหัวใจอยากให้เธอนั้นเป็นคนแรกที่ได้รู้ ว่าฉันนั้นคิดยังไงรักเธอเธอเธออ้าวต้องพูดแล้วเก็บไว้ไม่ได้จริงๆที่ฉันคิดฉันเลยยิ่งแน่ใจ เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดมันออกไป เพราะรักเธอแล้วฉันเลยต้องพูดเข้าใจไหม รักทุกคนแล้วฉันเลยต้องพูดได้ยินไหม ค่ะที่จบไปเพลงรักแล้วต้องพูดนะคะเพลงในอัลบั้ม AF6 เดบิวต์ตอนในอัลบั้มค่ะเพลง